สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมทอมัสซีครับตอนนี้ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับหรือว่าหลายท่านนะครับก็คงได้ไปเที่ยวสงกรานต์และก็กลับมากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างไรก็ตามนะครับมีปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆครับก็คืออย่าลืมเช็ครถยนต์ของแต่ละท่านนะครับสำหรับท่านใดที่อาจจะไปเที่ยวที่ต่างประเทศ หรือว่าไปเที่ยวโดยที่ไม่ได้ใช้รถยนต์ของท่านนั่นเองครับเพราะว่าเวลาเราจอดรถไว้นานอยู่พอสมควรบางทีรถของเราอาจจะมีอาการต่างๆก็ได้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่านเช็ครถของท่านด้วยนะครับแน่นอนครับว่ารายการพ่อมดรถยนต์ของเรานะครับก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์มาอัปเดตกันอีกเช่นเคยครับในช่วงรถเขาเราขับเรายัง keep concept สงกรานต์อยู่ถึงแม้จะผ่านไปแล้วก็ตามครับถ้าเราพูดถึงสงกรานต์แล้วรถที่เราจะนึกถึงเลยก็คือกระบะนั่นเองครับซึ่งในวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปรีวิวไปดูกระบะตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองครับของ Isuzu ครับซึ่งคันนี้จริงๆก็เปิดมาสักพักใหญ่แล้วล่ะครับแต่ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของราคาในเรื่องของสเปคคันนี้ถือว่าดีอยู่พอสมควรเลยครับนั่นก็คือตัว Isuzu D-Max V-Cross นั่นเองแต่ก่อนที่จะไปชมกระบะคันนั้นเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์กันก่อนเลยครับ
คุณวิชัย สินอนันต์พัฒน์กรรมการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด รับมอบรางวัล แบรนด์รถปิกอัพที่น่าเชื่อถือสูงสุดประจำปี 2566 2023 Thailand Most Admired Brand ซึ่งเป็นผลจากการสำรวจและวิจัยความน่าเชื่อถือของแบรนด์ รวมถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคทั่วประเทศ โดยนิตยสาร BrandAge ซึ่งแบรนด์อีซูซุได้รับคะแนนความน่าเชื่อถือเป็นอันดับหนึ่งในหมวดยานยนต์ กลุ่มรถกระบะบรรทุก 1 ตัน นอกจากนี้ยังได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้ได้รับรางวัลพิเศษ Innovation Brand Award ซึ่งเป็นการคัดเลือกแบรนด์ที่มีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษด้านนวัตกรรม จากการดำเนินกิจกรรมทางการตลาด และการส่งเสริมการตลาด MG กระแสตอบรับดีเกินคาด กวาดยอดจองรถยนต์ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 กว่า 3,929 คัน โดยครองอันดับหนึ่งยอดจองสูงสุดในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า โดยกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้ากินสัดส่วนเกินครึ่งกว่า 2,840 คัน โดยมีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่าง New MG Maxus 9 และ New MG ES เป็น 2 โมเดลที่ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างมาก โดยมียอดจองรถไฟฟ้าแต่ละรุ่นดังนี้ New MG Maxus 9 จำนวน 1,159 คัน New MG ES จำนวน 855 คัน New MG 4 Electric จำนวน 559 คัน และ New MG ZS EV จำนวน 267 คัน นอกจากนี้ผลสำรวจจากคนไทยทั่วประเทศ MG ยังเป็นแบรนด์ที่ครองใจคนไทย การันตีด้วยรางวัล 2023 Thailand Most Admired Brand ในหมวดยานยนต์กลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 จากผลการสำรวจความพึงพอใจของผู้บริโภคทั่วประเทศ ซึ่งจัดขึ้นโดยนิตยสาร BrandAge สะท้อนภาพแบรนด์ที่มุ่งยกระดับ และสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอุตสาหกรรมด้วยรางวัล Innovation Brand Award อีกด้วย สมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสื่อมวลชนในหัวข้อ ทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย
อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยก็เช่นกัน
โดยได้มองแนวโน้มตลาดยานยนต์ปี
นะครับปีนี้เราใช้สถานที่ที่นี่
2566 เติบโตต่อเนื่องตามเศรษฐกิจไทย
นะครับ จัดงานนะครับอันนี้น่าทึ่งนะครับ
จากนโยบายการสนับสนุนของภาครัฐ
ก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับ
คาดการตลาดยานยนต์เติบโตอย่างต่อเนื่อง
ก็สำหรับวันนี้อันนี้เป็นตัวที่ช่วย
ปี 2566 การผลิตรถยนต์ของไทยโดยรวมจะอยู่ที่
การส่งออกของเราและเป็นโชคของเราเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับรถยนต์โดยรวม
1,950,000 คัน
อยู่ที่ 1,950,000 คัน
ผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศ 900,000 คัน และผลิตเพื่อส่งออก
การ
1,050,000 คัน
ยานยนต์ไฟฟ้า
รถจักรยานยนต์คาดการยอดผลิตที่
ก็เพิ่มขึ้นจาก ปีที่ผ่านมา
2,100,000 คัน
ประมาณ 3.5 นะครับตัวเลขที่เติบโตเนี่ย
ส่วนอนาคตยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ในไทย
ได้จากการส่งของการอนุญาต
มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง
นะครับทางซาอุดิเรียนให้ทราบนะครับว่า
คาดการยอดจดทะเบียนพุ่ง 35,000ถึง 40,000คัน
จากปีที่แล้วถึงปีนี้
บริษัทเรเว่ออโตโมทีฟจำกัด ผู้จัดจำหน่ายและให้บริการหลังการขายรถยนต์ BYD ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ขยายอาณาจักรต่อยอดธุรกิจจากรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ไปยังรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อการพาณิชย์ ตั้งแต่รถขนสินค้าไฟฟ้า รถหัวลากไฟฟ้า รถบัสไฟฟ้า พร้อมแสดงเจตจำนงเพื่อเข้าร่วมมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าจากภาครัฐ และลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับกรมสรรพสามิตตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้า BYD รุ่น E6 จะช่วยให้ลูกค้าและผู้ประกอบการที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าได้รับสิทธิประโยชน์มากขึ้น สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า BYD E6 พร้อมเปิดจองแล้วที่โชว์รูม BYD ทั่วประเทศในราคา 1,135,900 บาท จะส่งมอบภายในเดือนมิถุนายน 2566 เบนซ์ไพรมัสฉลองความสำเร็จคว้าที่ 2 ยอดขาย Mercedes-Benz สูงสุดในงานมอเตอร์โชว์ โดยตัวเลขยอดจองรวมทั้งสิ้น 140 คัน ขณะที่บริษัทแม่ Mercedes-Benz ประเทศไทย สามารถทำยอดจองสูงสุดได้ถึง 1,580 คัน เร่งเดินหน้าขยายโปรโมชั่น รับปีใหม่ไทยพร้อมขอบคุณลูกค้า จองรถวันนี้รับฟรี MBSP สูงสุด 8 ปี ประกันภัยชั้น 1 ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายนศกนี้ นอกจากนี้ เบนซ์ไพรมัสยังเพิ่มทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ Mercedes-Benz Certified Used Car ในราคาคุ้มค่าสูงสุด ด้วยข้อเสนอพิเศษต่างๆ มากมาย เฉพาะที่ เบนซ์ไพรมัส ย่านเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรา สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 020955555 หรือคลิกที่ www.benzprimus.com ฟอร์ดประเทศไทยสานต่อพันธกิจในการส่งเสริมทักษะการขับขี่ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนทั่วประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เดินหน้าจัดกิจกรรมฝึกอบรมโครงการ ฉลาดขับประหยัดปลอดภัย หรือ Ford Driving Skills for Life ต่อเนื่องเป็นปีที่ 16 โดยมุ่งพัฒนาทักษะผู้ขับขี่เพื่อลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ผ่านการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติในสถานการณ์เสมือนจริง ในปีนี้ Ford จัดอบรมโครงการ ฉลาดขับประหยัดปลอดภัยรอบแรกที่จังหวัดอุดรธานี โดยมีลูกค้ารถ Ford และผู้ขับขี่ชาวไทยเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่ง Ford ได้เตรียมจัดอบรมโครงการ Ford Driving Skill for Life ครอบคลุมในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยตลอดทั้งปี ผู้ที่สนใจเข้าร่วมการอบรม สามารถติดตามข่าวสารของโครงการได้ทาง Facebook Ford ประเทศไทย ลามิน่าฟิล์มผงาดคว้ารางวัลสุดยอดนวัตกรรมฟิล์มกรองแสงต่อเนื่อง 3 ปีซ้อน หลังเดินหน้าเปิดตัวฟิล์ม Digital Boost รุ่นใหม่ ตอกย้ำผู้นำด้านฟิล์มกรองแสงสำหรับรถยนต์และอาคารในประเทศไทย รองรับความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ โดยเฉพาะยานยนต์พลังงานไฟฟ้าที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง พร้อมเดินหน้ายกระดับการดูแลลูกค้าทั่วไทย มั่นใจเติบโตเหนือตลาดตามเป้าหมายในปีนี้ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เป็นประธานเปิดงานพระนครคีรีเมืองเพชรครั้งที่ 36 ประจำปี 2566 ภายใต้ชื่องาน เยือนถิ่นเมืองพริบพรี สดุดีจอมราชัน แดนสร้างสรรค์อาหารไทย โดยมีขวัญชัยประภัสพงศ์นายกสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย และกรรมการ จัดขบวนพาเหรดรถโบราณและรถคลาสสิก เข้าร่วมงาน ณ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี จังหวัดเพชรบุรี
คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมพวกเรามีหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ www.carresearch.co.th YouTube Channel Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
Let's go. Live it to the max and never give up. Live it to the max, never give up.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life.
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
สำหรับตัวจริง ไม่มีเส้นทางไหนที่เป็นไปไม่ได้ บทพิสูจน์ครั้งใหม่ของ Master of All Road โหดกว่า ท้าทายกว่า พิชิตเส้นทางอันตรายระดับโลก Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road ลุยท้าโลก
ความสำเร็จคือการไม่หยุดตั้งเป้าหมาย และไม่หยุดลงมือทำ แค่เชื่อมั่นว่าทำได้ ทุกความฝันก็เป็นจริง ใหม่ Next Gen Ford Ranger Stormtrak จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
ช่วงรถข่าวเราขับในวันนี้อย่างที่ทอมมี่บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการคือจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูแล้วก็รีวิวครับตัว All New Isuzu D-Max V-Cross ครับคันนี้จะเป็นกระบะตัวใหม่ล่าสุดของทาง Isuzu เลยครับถ้าพูดตรงๆเลยคือคันนี้เปิดมาสักพักใหญ่แล้ว แต่ได้มีการ minor change เมื่อปลายปีที่แล้วครับซึ่งการ minor change คันนี้เขาเพิ่มระบบ ADAS เข้าไป คือถือว่าดีมากๆเลยนะถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผมในเรื่องของดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในรถคันนี้ถือว่าหรือว่ากระบะคันนี้ถือว่าดีอยู่แล้ว แต่การที่เขาเพิ่มระบบเข้ามาอีก ก็รู้สึกน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองครับแต่เพื่อไม่เสียเวลาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันนี้ครับคุณผู้ชมก็คือตัว Isuzu D-Max V-Cross นะครับคือเป็นกระบะที่มีความพรีเมียมไม่ว่าจะดูภายนอกและภายในแต่ก็สามารถลุยได้ครับเขาจะใช้ชื่อว่า Sport Premium Off-Road ครับถือว่าตามชื่อสโลแกนของเขาจริงๆครับเพราะว่าถ้าเราดูโครงสร้างรถโดยรวมตั้งแต่ที่เขาเปิดตัวมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับคือบอกได้เลยว่าเป็นรถหรือว่าเป็นกระบะนะครับที่เหมาะกับการใช้งานที่อเนกประสงค์อยู่พอสมควรไม่ว่าคุณจะลุยออฟโรดหรือว่าใช้อยู่ในเมืองแบบนี้ก็ใช้งานได้สะดวกจริงๆครับคันนี้นะครับคุณผู้ชมมีจุดที่เปลี่ยนหลักๆเลยนะครับซึ่งมีการเปลี่ยนเรียกว่าเป็นครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ครับเขาเรียกว่า Magic Eye ครับซึ่งจะเป็นกล้องนะครับ 3D นะครับอยู่ตรงนี้ครับข้างบนตรงนี้เลย เราสังเกตไหมจะมี 2 ดวงอยู่ตรงนี้นะครับการที่เขามีกล้อง 2 ดวงอยู่ตรงนี้ หรือ 2 จุดอยู่ตรงนี้คือมันจะช่วยเพิ่มสมรรถนะนะครับหรือประสิทธิภาพของระบบความปลอดภัยต่างๆของ Isuzu D-Max V-Cross ได้ดีทีเดียวเลยครับราคานะครับของตัว Isuzu D-Max นะครับคือมีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับแต่ถ้าเราเน้นตัว Highlander กับตัว V-Cross นะครับก็จะมีตัว Double Cab นะครับ 1.9 นะครับ4x2 นะครับราคาอยู่ที่ 1,78,000 บาทครับแต่ถ้าดูตัว 3.0 นะครับหรือว่าเครื่องยนต์ 3.0 นะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยราคาอยู่ที่ 1,109,000 บาทครับแล้วก็ตัว Double Cab V-Cross 3.0 นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ 4x4 นะครับราคานะครับอยู่ที่ 1,217,000 บาทครับแต่ที่คุณผู้ชมเห็นที่ผมบอกไว้จะเป็นสี Opaque Grey นะครับแต่ถ้าคุณอยากได้สีขาวนะครับจะต้องเพิ่มเงิน 7,000 บาทในแต่ละรุ่นย่อยที่คุณเลือกนั่นเองครับจุดที่เขาเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมอย่างแรกเลยนะครับก็คือระบบครับเขาเรียกว่า Isuzu D-Max Magic Eyes ครับซึ่งจะประกอบด้วยหลายระบบอยู่พอสมควรครับแต่จุดไฮไลท์เนาะที่ผมบอกไว้ก็คือตัว 3D Imaging Stereo Camera ครับที่อยู่ตรงข้างหน้านะครับตรงกระจกด้านหน้าที่มีกล้องอยู่ 2 จุดครับซึ่งมันจะช่วยระบบความปลอดภัยต่างๆของ Isuzu ที่เพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับจะประกอบด้วยระบบความปลอดภัย ADAS นะครับเช่น Automatic High Beam Assist Adaptive Cruise Control ที่เป็นแบบ Full Speed นะครับแล้วก็ Forward Collision Warning Autonomous Emergency Brake นะครับหรือว่าระบบเบรกอัตโนมัตินั่นเอง แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติหลังเกิดอุบัติเหตุ หรือว่า Multi Collision Brake ครับ แล้วแน่นอนระบบสุดท้ายครับก็คือ Lane Departure Warning นั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยว่าการที่เขามีกล้อง 3D นี่ก็คือจะเพิ่มประสิทธิภาพเยอะอยู่พอสมควรครับ และหลังจากนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปลองระบบต่างๆ ที่ทาง Isuzu เขาจัดเพื่อให้พวกเราทดสอบนั่นเองครับ ในช่วง Free Drive นะครับคุณผู้ชมที่เราได้ทดลองขับตัว D-Max V-Cross นะครับก็คือเป็นตัว 3.0 นะครับคือบอกเลยว่าที่ได้ขับเนี่ยถือว่าค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรเลยนะ หลังจากที่ผมได้ขับนะครับ คือบอกได้เลยว่าตัว V-Cross นะครับทำความเร็วได้ดีตัว 3.0 นะครับ ขอย้ำนะ ส่วนช่วงรอบต่างๆนะ ถ้าคุณเหยียบจาก 0 ไปถึงประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถามว่าเร็วไหม เร็วครับ แต่ช่วงแรกก็ต้องรอรอบอยู่นิดนึงนะ ถึงมันจะทำความเร็วได้อย่างเต็มที่ แต่สมมุติถ้าคุณเหยียบจาก 40 หรือว่า 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปถึงประมาณ 90 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ถือว่าโอ้โห ไปได้เร็วอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วน handling นะครับ คือบอกเลยว่ากระชับครับ และพวงมาลัยค่อนข้างนุ่มครับทำให้การขับขี่ไม่รู้สึกว่าเราเหนื่อยล้านะครับ ถึงแม้จะขับระยะนานๆ หรือว่าไกลๆก็ตามนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นอกจาก handling แล้วนะ ก็คือเรื่องเบาะเวลาเรานั่งอะไรแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสบายอยู่พอสมควรนะ คือนั่งแล้วผมรู้สึกว่ามัน relax ดีถึงแม้รถมันจะแรงนะครับ ตอนที่เราเหยียบหรือว่าตอนเราเข้าโค้งอ่ะและเบาะมันก็กระชับแล้วก็เกาะเราหรือว่าล็อกตัวเราได้ดีอยู่เหมือนกันเวลาการเข้าโค้งต่างๆนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่เฉพาะตอนที่ขับในสนามนี้หรอก คือตอนที่ผมได้มีโอกาสทดลองขับตัว V-Cross ตัวนี้อยู่แล้วนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะขับแบบระยะไกลๆอยู่พอสมควร และแน่นอนเรื่องระบบต่างๆนะครับที่ผมได้ลองคือ Adaptive Cruise Control นะครับ Stop and Go นะครับ คือตอนที่เซตไว้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะเนื่องจากเป็นสนามที่เขาเซตไว้เนาะ มันก็เพื่อความปลอดภัยต่างๆด้วยครับ เซตง่ายมากครับ คุณแค่ควบคุมปุ่มต่างๆ เล็กน้อยครับ จากที่ผมกดเนาะ ไม่ยากครับ ไม่ยากครับ และพอคุณเห็นสัญลักษณ์รถนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าเรานะ อันนั้นคือเป็นสัญญาณว่าระบบมันติดแล้วนะครับ ที่ผมลองนะ เวลาเข้าโค้ง เวลาขับทางตรง โดยเฉพาะเข้าโค้งแหละ คือแบบมันตามนะครับ มันไม่ได้หลุด มันไม่ได้อะไรเลย หมายถึงสัญญาณหรือว่ามันจับสัญญาณคันหน้าได้ดีอยู่พอควรเลยครับ ถึงแม้จะเข้าโค้งนะครับ ซึ่งบางทีเวลาเราลองพวกระบบ Cruise Control อย่างเงี้ยเวลาเข้าโค้ง บางทีมันจะมีมุมอับที่เซ็นเซอร์หรือว่าเรดาร์มันจับไม่ได้นะครับ แต่สำหรับตัว Isuzu D-Max V-Cross จับได้ และแน่นอนจุดหยุดนิ่งครับ Stop and Go นะครับ ก็คือมันจะจอดหยุดนิ่งประมาณ 2 วิครับ แล้วก็จะไปต่อ ถ้ามันยังจอดนิ่งอยู่ก็คือเราก็จะต้อง resume เองนะครับผม และแน่นอนระบบสุดท้ายครับก็คือ forward collision warning นะครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบมาตรฐานของ Isuzu อยู่แล้วเช่นเดียวกันครับ ก็คือระบบเตือนการชนนะครับ แน่นอนจากที่คุณผู้ชมเห็นจากภาพเนาะ คือถ้ามีวัตถุข้างหน้าและแบบเมื่อเกิดแบบฉุกเฉินอะไรแบบนี้มันก็จะจอดให้เลยครับ อันนี้ก็เพื่อเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปในตัวกระบะ V-Cross นั่นเอง นอกจากนี้นะครับมีอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนครับคุณผู้ชมก็จะเกี่ยวข้องกับระบบต่างๆ อยู่ด้วยนะ ซึ่งอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงพวงมาลัยนั่นเองครับ อันนี้จะเป็นระบบเกี่ยวกับ Cruise Control ครับ คือเนื่องจาก อันนี้จะไม่ได้เป็นแบบ Cruise Control ปกติแล้วจะเป็นแบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็คืออันนี้ครับจะเปลี่ยนระบบอยู่ตรงนี้ครับคือหลักๆที่เขาเปลี่ยนก็คือจะเป็นเรื่องระบบต่างๆนะครับถ้าพูดถึงดีไซน์ของตัว Isuzu D-Max V-Cross นะครับอันนี้จะเป็นสีใหม่นะครับที่เขาใช้มาและเขาเปิดตัวเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็คือสี Opaque Grey นะครับหรือว่าจะเรียกว่าเป็นสีเทา Lambo นั่นเองครับก็คือจะดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นครับแต่นอกจากตัว D-Max V-Cross ที่เขาเปลี่ยนแล้วนะครับก็จะมีตัว X Series ด้วยซึ่งหลังจากคันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูครับว่าตัว X Series มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ spoil สั้นๆครับตัว X Series ตัว Speed นะครับก็คือตัวเตี้ยก็คือจะมีสีนี้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าสีนี้เรียกว่าได้ feedback หรือว่าการตอบรับจากคุณลูกค้าเยอะอยู่พอสมควรครับถ้าคุณดูจากด้านหน้าด้านข้างนะครับคือเป็นดีไซน์ที่จะตัดกันได้ดีมากครับคือนอกเหนือจากที่เป็นสี Opaque Grey แล้วก็คือกันเป็นสีดำแบบ Piano Black รอบคันเลยนะครับซึ่งมันก็จะมีความดุดันผสมผสานความพรีเมียมนั่นเองอย่างที่ผมบอกว่าสโลแกนของเขาที่เขาใช้ก็คือ Premium Sport Off Road นั่นเองครับ มาดูกันครับคุณผู้ชมด้านท้ายครับ อันนี้จะเป็น4x4นะครับดูจากตรงนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์โดยรวมแล้วก็การใช้งานโดยรวมนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับถ้าเราเปิดมานะครับนี่น้ำหนักไม่ได้ถือว่าเบาแต่ก็ไม่ได้ถือว่าหนักนะครับอยู่ระดับกลางนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคครับแล้วก็มีกล้อง ด้านหลังให้อีกด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือภายในนะคุณผู้ชมของตัว D-Max V-Cross นะครับอันนี้ก็คือตัว X Series นะครับคุณผู้ชมก็จะมีตัว Speed แล้วก็ตัว Highlander นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว Highlander นะครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
Let's go. Live it to the max and never give up.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
สำหรับตัวจริง ไม่มีเส้นทางไหนที่เป็นไปไม่ได้ บทพิสูจน์ครั้งใหม่ของ Master of All Road โหดกว่า ท้าทายกว่า พิชิตเส้นทางอันตรายระดับโลก Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road ลุยท้าโลก
เสาร์อาทิตย์เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ ผมไปขับรถเที่ยว แล้วก็กินลมชมวิว
ชิลดีนะครับ
ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
อันนี้ก็คือภายในนะคุณผู้ชมของตัว D-Max V-Cross นะครับถ้าเราสังเกตนะคือโทนของมันโดยรวมคือแบบโอ้ยเป็นรถที่โอเคมากๆเลยนะคือมีความพรีเมียมภายในอเนกประสงค์คือดีมากๆครับข้างในนี้เนาะคือโทนโดยรวมก็คือจะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้และเบาะครับก็จะเป็นแบบ Cool Max ด้วยครับซึ่งดีเลยนะการที่เบาะเป็น Cool Max นะครับก็คือมันจะทำให้เบาะมันไม่ร้อนนะครับเมื่อตากแดดอย่างเช่นในกรณีแบบนี้นะครับคือถ้าเราสังเกตเนี่ยคือคันนี้จอด กลางแดดเลยเอาง่ายๆครับคุณมานั่งเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันร้อนนะครับคือถามว่าแบบคือถ้าคุณเปรียบเทียบกับเบาะทั่วๆไปอันเนี้ยมันจะเย็นกว่าแน่นอนดีกว่าครับตอบโจทย์บ้านเราทีเดียวเลยนะครับโทนโดยรวมก็จะเหมือนกับตัว Mu X นะครับถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบนะครับคือหน้าจอก็ใหญ่ใช้งานได้ครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ถ้าอยากจะดูแผนที่ก็เชื่อมต่อได้นะครับแล้วก็ มีช่องเก็บของอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับข้างล่างนี้ก็มีช่องเก็บของเพิ่มเติมนะครับก็โดยรวมนะครับ ถือว่าโอเคเลยอันนี้ก็คือแถวที่2นั่นเองครับวัสดุเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับถ้าเรามานั่งเนี่ยเฮ้ยสบายครับเบาะนุ่มครับเป็นรถกระบะที่ข้างนอกดูดุหน่อยแต่ข้างในสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวหน้าหรือว่าแถวหลังก็ตาม ตรงนี้ครับ มีที่วางแขนด้วยนะครับใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับมีแอร์ด้านหลังให้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการชมแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าหลักๆที่เขาเปลี่ยนก็คือระบบต่างๆนะครับในตัว D-Max อันนี้แต่หลังจากคันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัว X Series กันครับ อันนี้ก็คือตัว X Series นะครับคุณผู้ชมก็จะมีตัว Speed แล้วก็ตัว Highlander นะครับ Speed ก็คือคันนี้นะครับที่เป็นตัวเตี้ยสีภายนอกของเขาครับที่เป็นสี Opaque Grey ครับคือสีนี้เป็นสีที่ได้รับความนิยมนะครับการตอบรับที่ดีอยู่พอสมควร Isuzu ก็เลยเอาสีนี้มาใส่ในตัว Speed ตัวนี้ครับในภายใต้ X Series นะครับและนอกเหนือจากนี้ครับถ้าคุณดูดีไซน์ที่มีจุดเปลี่ยนบ้างนะครับแน่นอนอยู่ภายใต้ X Series นะครับมันก็จะมีสติกเกอร์ต่างๆนะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับตรงฝากระโปรงซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นสโลแกนของตัว X Series หรือว่าตระกูล X Series อยู่แล้วแต่จุดอีกจุดหนึ่งครับที่เปลี่ยนที่ใหม่เลยนะครับนอกจากสติกเกอร์ที่เราคุ้นเคยกันก็คือนี่เลย นี่คือ Kevlar นะครับลาย Kevlar อยู่ตรงนี้ที่เขาเปลี่ยนเข้าไปครับ มันก็จะทำให้มีความดุดันดูสปอร์ตแบบ racing ซิ่งๆ มากยิ่งขึ้นนั่นเอง และด้านท้ายก็เหมือนกับด้านหน้าครับที่เขาเปลี่ยนนะครับ ก็อย่างแรกก็คือลายสติกเกอร์ที่อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ Kevlar ครับที่อยู่ตรงกันชนด้านหลังตรงนี้ครับ ด้านท้ายอยู่ตรงนี้ลาย Kevlar เหมือนกันครับ มันก็จะล้อกับด้านหน้าได้ดีครับ แต่แน่นอนเราอยู่ด้านท้ายแล้ว เราก็ดู 2 จุดครับที่อยากจะพูดถึงแน่นอนกล้องด้านหลังครับ ตัว Speed ก็มีกล้องด้านหลังให้นะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลย และก็การเปิดด้านท้ายครับ นี่น้ำหนักถือว่าค่อนข้างเบาอยู่นะ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับใช้งานได้ดีเหมือนกัน และภายในครับคุณผู้ชมแน่นอนคือโทนตัว X Series โดยรวมอยู่แล้วนะ จะเป็นโทนตัดด้วยสีดำกับสีแดงครับ แน่นอนว่าสีดำมันจะเป็นเรื่องทั่วๆไปอยู่แล้ว จุดที่เปลี่ยนคือสีแดงครับ ถ้าเราสังเกตตรงเบาะนะครับ อันนี้คือเป็นจุดที่เขาเปลี่ยนนะครับ เขาย้ายตำแหน่งนะครับ โทนหรือว่าลายสีแดงของเขามาอยู่ด้านข้างแทนนะครับ ใน model year นี้นะครับ นี่เขาไว้ด้านข้างอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าคนขับผู้โดยสารด้านหน้าเหมือนกันครับ หรือถ้าเราไปดูด้านหลังนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว Highlander นะครับคุณผู้ชม แต่ที่คุณเห็นที่เป็นตัวโชว์อยู่เนี่ยที่เป็นสีขาวนะครับ อันนี้คือเป็นสีปกติที่เขามีอยู่แล้วนะครับ ให้เลือกระหว่าง 2 สีก็คือสีขาวแล้วก็สีดำจุดที่เขาเปลี่ยนสำหรับคันนี้นะครับ แน่นอนก็คือลายสติกเกอร์ของเขาครับ ถ้าเราดูอยู่ตรงนี้ครับ อันแรกก็คือตรงฝากระโปรงด้านหน้าตรงนี้ครับ จะเป็นลายสติกเกอร์เขาก็อย่างกับตัว Speed ที่ผมบอกไว้นะครับ ก็คือว่าในแต่ละโมเดลที่ตัว X Series เขาออกมานะครับเขาก็จะเปลี่ยนลายนะครับ ให้มีความแตกต่างให้มีความหลากหลายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเฉพาะด้านหน้าครับ ส่วนนี้ก็คือลายด้านหลังครับ ก็เหมือนกันครับ นี่จะอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของตัว Isuzu X Series อยู่แล้วครับ ที่เป็นสติกเกอร์ลายใหม่ของเขานั่นเองฮะภายในของตัว Highlander ก็จะเป็นดีไซน์ที่เปลี่ยนเช่นเดียวกันครับ แต่ก็ยัง keep คอนเซปต์อยู่เดิมก็คือเป็นสีดำแดง แต่ถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับภายในตัว Speed อะตำแหน่งที่เป็น shape หรือว่าลายสีแดงของเขาอะมันจะอยู่คนละมุมกันก็เท่านั้นเองครับ อันนี้ก็คือเป็นชุดแต่งของตัว Isuzu X Series ของตัว Speed แล้วก็ตัว Highlander นั่นเองครับ และจุดสำคัญครับ นอกจากดีไซน์แล้วก็คือเรื่องเบาะครับ คันนี้จะใช้เบาะ Cool Max เช่นเดียวกันครับ ทั้งแถวด้านหน้าทั้งคู่เลยคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าครับ แต่ Highlander ผมขอย้ำก็คือเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ 6 จังหวะนั่นเองครับ เป็นเครื่อง 1.9 นั่นเอง อันนี้ก็เป็นการพาชมตัว Isuzu D-Max V-Cross นะครับ ตัว 3.0 นะครับ ที่อยู่ด้านหลังของผมนะ รวมถึงตระกูล X Series นะครับ ที่ให้ดูทั้งตัว Speed แล้วก็ตัว Highlander นะครับ ก็อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะดูตัว D-Max นะครับ V-Cross X Series นะครับ กระบะรุ่นไหนก็ตามนะครับ ที่เป็น model year ปีนี้ของ Isuzu นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่โชว์รูมของ Isuzu ได้ทั่วประเทศนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมพวกเรามีอยู่ 3 ช่องทางเป็นหลักครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ www.carwizard.co.th YouTube Channel Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์ได้ครับและอย่างที่บอกไว้ว่าคุณผู้ชมนะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับอยากให้พวกเรารีวิวรถคันไหนก็ตามก็สามารถคอมเมนต์มาได้ หรืออยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ค่ายใดเป็นเฉพาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันครับ ขอทิ้งท้ายนะครับก็คือขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับและเรามาลุยงานกันต่อหลังสงกรานต์และเดี๋ยวเราค่อยพักยาวกันทีช่วงปีใหม่ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good Night และสวัสดีครับ